ดีขึ้นค่ะโอเค
เครื่อง Plasma Blink ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานพลาสมานะคะ มาแตก ประจุของน้ำและออกซิเจนในอากาศค่ะ ให้แตกตัวเป็นสาร 3 ตัวนะคะ ก็คือโอโซนนะคะ ที่ช่วยฆ่าเชื้อ แล้วก็มีไฮดรอกซิล แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้มีฤทธิ์ในการ peeling ข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 ก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียยีสต์รานะคะ ก็จะช่วยเรื่องสิวผดสิวผื่นรอยดำขนคุดนะคะ หลังทำไปนะคะ อันนี้คือเซลล์ที่ตายแล้ว dead cell บนหน้าของหมอ ออกไปเยอะเลย